ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาครับ มา นี่พบกับผมอีกแล้วทิดโยคนซื่อจนเซอร์นะครับ มุมเก่ามุมเดิม แต่วันใหม่นะครับหน้าวันใหม่เวลาใหม่ เปลี่ยนนะครับนะ มาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ จัดให้นะครับ วันนี้เราจะตำมะรุมนะครับเนาะวันนั้นเกริ่นไว้แล้วว่าจะตำมะรุม มะรุมอ่อนนะครับ ต้มแล้วนะครับนะ ต้มสุกแล้วนะครับนะ อย่าลืมนะครับ ต้มให้สุกก่อนนะครับ ถ้าไม่สุกกินไม่ได้นะครับคุณผู้ชมมันเฟือน นะครับ มีดอกแคนะด้วยนะครับ ดอกแคดอกอัญชันนะครับนะ มานี่เราตำเลยเริ่มจากตำพริกหอมกระเทียมก่อนนะครับ ตำพริกกับกระเทียมนะครับนะหอมไม่ใส่นะครับนะ ครับ พริกของเราก็ละเอียดแล้วนะครับนะโอเค เราจัดลงไปเลย ใส่พริก3 เม็ดครับคุณผู้ชมช่วงนี้กำลังอดอาหารด้วยนะ กินรสจัดไม่ได้เดี๋ยวแสบท้องใส่มะละกอไปเลยครับ โอ้ขูดมะละกอเยอะไปหน่อยนะคุณผู้ชม เต็มเลยอ้าว เสร็จแล้วตามนี้ลงไปเลยคุณผู้ชมโขกๆมะละกอหน่อยครับคุณผู้ชม กอมันแข็งนะจะได้นิ่มๆลงไปหน่อยครับ เสร็จแล้วเราใส่นี่เลยครับ โอ้โหไปเลยครับ ลงมาลุมใส่เข้าไปคุณผู้ชม เติมนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นะแบบน้อง นี่ใบบัวบก ผมจะถ่ายให้ดูไม่ใช่ผมกินคนเดียวคุณผู้ชมไม่รู้ตัวอะไรมาช่วยผมกินเนี่ยพุนหมดแล้วครับใบ รู้จะเป็นจิ้งหรีดก็ไม่รู้ไม่จิ้งหรีดก็หอยทากนะครับนะ ผมว่าผมจะ มาส่องดูตอนคืนนักทีหนึ่งว่าอะไรมากินกันแน่นะ นี่ครับ ใบหอมผักชีนะครับนะอ๋อเราใส่เข้าไปเลยครับ กลายเป็นยำนะครับคุณผู้ชมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยำยำยำ นะครับ โอ้ โอ้พูนคกเลยคุณผู้ชมครับพี่น้อง นี่เลยมะนาวบีบไปเลยคุณผู้ชม โอ้โห บีบแล้วโยนทิ้งไปครับ เก็บไปทำไมครับนะ เปลือกไม่เอานะครับคุณผู้ชมนะ อย่าล้างมือหน่อยครับ แม่ นี่นะครับคุณผู้ชม ขาดไม่ได้เลยไปนะครับ ผงนัวคุณผู้ชม ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำปลาของเรานัวๆแซ่บๆใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายมันสีเข้มคุณผู้ชมนะ เอาแค่พอดีพอดีครับนะ โอเคแค่พอดีพอดีครับชีวิตนะฮ่าฮ่าอย่าไป เยอะเกินเยอะเกินเค็มน้ำปลานิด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 คุณผู้ชม แม่น้ำปลาก็เค็มอยู่แล้วครับนะมีเกลือ เรากินโซเดียมเยอะเกินก็ไม่ดีนะครับคุณผู้ชมต่อวัน โอ้เสร็จแล้วก็โคเลโคเลคุณผู้ชมน้องมาเลยครับโอ้โห อู้ กินหอมปลาร้านัวๆขึ้นคุณผู้ชมโอ้โหกินหอมห่วย โอ้คุเลคุเลคุเลเสร็จแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยครับแม่น้อง หุย เหมือนเดิมคือเก่าคือเดิม ไข่ต้มสมุนไพรคุณผู้ชม ได้ออกสีเข้มของดอกอัญชันว้าวมาครับคุณผู้ชมว้าวหลายใหญ่ให้เนาะ อู้อย่าไปสนใจคุณผู้ชมนะ เราตามทันยุคกันโลกท่านนะคุณผู้ชมนะมา โอ้ย อยากขี่เครื่องบินไปเที่ยวเมืองนอกเด้คุณผู้ชมเนาะอยากไปเห็นหิมะอยากไปเห็นหิมะมา ตอนนี้ ตามน้ำตามกินน้ำตามเก็บค่าตั๋วเครื่องบินก่อนคุณผู้ชมนะ มาครับมาโอ้โห คุณผู้ชม แต่เห็นภาพจริงโอ้โหคุณผู้ชมจะบอกว่ามันน่ากินมาก กลิ่นมันหอมมากคุณผู้ชมนะ มองไกลๆก็สีมันเหมือนกับโอ้มันชุบๆนะคุณผู้ชมนะพ่อแม่พี่น้อง แต่จริงกลิ่นมันหอมนะเมื่อกี้ผมลองชิมไปคำหนึ่งโอ้โห สุดยอดพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชม โหสุดยอดความนัว มา ขออนุญาตหยุดไปนิดล้างครกล้างก่อนนะครับ มาจ้ามาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อู้นี่ กับข้าวของผมนะเช้ากลางวันเย็นคุณผู้ชมโอ้ หมดไหมเนี่ย พยายามกินให้หมดนะคุณผู้ชม มื้อตอนเนี้ยสำคัญนะแล้วเย็นเราก็ไม่กินอีกแล้วนะ นี่ข้าวก็โอ้โหถึงเมื่อวานดีวันนี้อากาศเย็นครับ มันก็เลยไม่บูดนะ มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องว่าหลายใหญ่ให้หูลองแซ่บๆก่อน ตำมะลุมตำมะลุม พืชผักสมุนไพร ชม ผักสด ใส่แห้งหมดแล้วคุณผู้ชมแต่กินได้ เป็นคนเป็นหนอนใบไม้อ่ะ หยอกหยอกกินได้คุณ กินเถอะถึงไหนที่มีประโยชน์กินด้วย นะ ดีกว่ากินหมู นะ หมูสามชั้นอ่ะไขมันโหไม่ไหวไอ้นั่น ไม่ไหวคุณผู้ชมนะกินเข้าไปก็มีไขมันเยอะนะ กินแล้วออกกำลังแล้วกัน แต่ส่วนมากกินเข้าไปแล้วมันออกกำลังออกไม่หมด เชื่อผมนะ แต่ไม่ได้บอกให้กลัวแล้วแต่ครับ กินแล้วกำลังเยอะ ต้องให้เหงื่อออกเยอะจริง ทั้งหมดนะ เพราะว่าเหงื่อนิดๆออกนิดหน่อยไม่หมดหรอกคุณผู้ชม มาไม่ได้ห้ามนะครับแต่ใครอยากกินก็กินผมพูดถึงตัวผมนะ ว้าวเราเล่น มาจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เติมคาร์โบไฮเดรตหน่อย ปวดหลังเนี่ย นั่งย่อให้กล้อง สูงเกินก็ไม่ได้ พอไปดูแล้ว บางทีมีครึ่งจาน <laughs> เขาคุณผู้ชมมันก็จะงงนะ อันนี้ผมก็พยายามถ่ายเต็ม แล้วก็ย่อลงไป ให้เห็นนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตำแซ่บๆเด้อ ตำมะรุม มะรุม ดอกแค คุณผู้ชม แต่วันนี้ไม่ใส่ว่านหางจระเข้นะ มีมะรุม ดอกแค ดอกอัญชัน ใบบัวบก ต้นหอม ใบผักชี ต้นหอม ใบกระเทียม ต้นหอม ต้นกระเทียม กินผักมันติดเขี้ยวคุณผู้ชม กินหมูติดเหงือก <laughs> ไม่เป็นไรนะ เพื่อสุขภาพ ขอให้ติดท้องยามหิวก็พอ กินไม่มีแรงนะ กายภาพแล้วก็ไปตัวเองต่อครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปแล้วครับ ผมน้องมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อะไรให้กินข้าวส้มตำ มาเด้อ คลิปนี้ยาวแล้ว ตั้งแต่เริ่มตำนะ นี่มันเต็ม ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเนาะ หากไม่ถูกใจกิริยาเนาะ ทำเพื่อสนุกสนานนะครับคุณผู้ชม เอาเนาะ จะไปนั่งกินแบบเศร้าๆ <laughs> ปวดน้ำตามันก็เศร้าเกินนะ บ๊ายบาย อย่าลืมครับ ชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นแรงใจผมด้วยนะครับนะ ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับนะ ขอเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้อง เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้อง ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง ให้แข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับ ทานอาหารที่มีคุณค่าและคุณประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับนะ เพราะไม่มีใครมารักเราเท่าตัวเรานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย